การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย ก็ยังเป็นที่สนใจของชาวอาเซียนเสมอครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่เพจอาเซียนเออร์บานิสออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบขนส่งทางรางในประเทศไทย ที่ญี่ปุ่นส่งผลการศึกษารถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ให้กับกระทรวงคมนาคมไทย รวมค่าก่อสร้างประมาณ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาค่าตั๋วไม่เกิน เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ใช้บริษัทไทยในการก่อสร้าง โดยใช้ระบบรางจากบริษัท เจ อาร์ Corporation ของญี่ปุ่นผลการศึกษาพบว่ามีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมากกว่า สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าความคาดหมายที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วงแรกจะเป็นการก่อสร้างเส้นทางกรุงเทพถึงพิษณุโลก ระยะทางประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เป็นทางรถไฟความเร็วสูงลำดับที่สามในประเทศไทย สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน จากโพสต์นี้เองครับทำให้มีการแสดงความคิดเห็นจากชาวอาเซียนและต่างชาติ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงโครงการนี้มาลองฟังความคิดเห็นกันดูครับ ความคิดเห็นแรกนะครับเป็นของชาวอินโดนีเซีย เข้ามาตั้งคำถามกลับว่า พวกเขาไม่ได้ร่วมงานกับจีนหรือ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวมาเลนะครับ เขาเข้ามาแสดงความเห็นว่าฟังดูดี มาเลเซียหวังว่าจะจบความสมดุลของรถไฟความเร็วปานกลาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเกอร์มัสไปยะโฮบารู ภายในกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ความฝัน สามสิบ ปีของ เค ที เอ็ม ทั้งหมดในการทำสายไฟฟ้ามาตรฐานรางคู่ เก้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร จากยะโฮบารูไปประดังเบซา เรายินดีเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากแรงงานมาเลเซียหลายพันคนได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อจะให้โครงการนี้สำเร็จ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เข้ามากล่าวสั้นๆว่าคุณภาพญี่ปุ่น ชาวอินโดอีกคนเข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยมั่นใจว่าประเทศไทยสามารถทำได้ เพราะเศรษฐกิจของพวกเขามีเสถียรภาพ ชาวอินโดอีกคนเข้ามาตอบกลับความเห็นนี้ว่าไม่การันตีกับโปรเจกต์นี้มากนัก ถ้ามันยังไม่ได้ดำเนินการอีก สิบ ปีหรือมากกว่านั้น แน่นอนเงินกู้ต้องมากกว่าตอนแรกหลายเท่า อินโดนีเซีย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร การไม่เริ่มดำเนินการ เพราะปัญหาการเวนคืน ชาวอินโดคนต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่าเศรษฐกิจของพวกเขาคือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มมีโควิด สิบเก้า กลับมาอีกแล้ว จี ดี พี ของไทยเติบโตช้าที่สุดเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากความคิดเห็นนี้เองนะครับ ก็มีคนไทยเข้ามาตอบกลับว่า จี ดี พี ไทยเท่ากับ สิบเจ็ด trillion สองแสนหกหมื่น ล้านบาท เล็กน้อยสำหรับเรา แล้วก็มีชาวเขมรมากล่าวสั้นๆว่าวิเศษ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอังกฤษนะครับ เขาเข้ามากล่าวว่าทำได้ดีมากประเทศไทยความคุ้มครองด้านรถไฟความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั้งประเทศเป็นที่น่ายกย่องไม่เหมือนประเทศอื่นที่อวดตัวเองมากเกินไป ด้วยรถไฟความเร็วสูงแค่สั้นๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตรสำหรับความคิดเห็นของชาวอังกฤษคนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขามาประชดประชันประเทศไหนต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวไทยนะครับเข้ามากล่าวสั้นๆว่านาน ยี่สิบ ปีความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขากล่าวว่าทำไมญี่ปุ่นทอดทิ้งเราแล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ว่าเพราะเราไม่เลือกญี่ปุ่นความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินโดนะครับกล่าวว่าหวังว่าจะราบรื่นและกลายเป็นรถไฟความเร็วสูงต่อไปอย่าให้เกิดขึ้นเหมือนอินโดซึ่งรถไฟความเร็วสูงยังไม่เสร็จชาวเวียดนามคนต่อไปบอกว่าหวังว่าเวียดนามจะเหมือนเดิมต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวเขมรนะครับเข้ามากล่าวสั้นๆว่ายอดเยี่ยมต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับเข้ามากล่าวว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงมาลงทุนทางตอนเหนือของประเทศไทยเพราะจุดหมายปลายทางเกษียณของคนญี่ปุ่นคือเชียงใหม่ทางเหนือของประเทศไทยต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับกล่าวว่าประเทศไทยตอนนี้ไม่มีรถไฟความเร็วสูงวิ่งแต่ลาวอินโดนีเซียมาเลเซียกำลังวิ่งอยู่คนไทยตอบกลับความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ว่าเฉพาะอินโดนีเซียเท่านั้นชาวเวียดนามคนเดิมเข้ามาโต้แย้งคนไทยว่าลาวมีรถไฟความเร็วสูงคนไทยตอบกลับว่า Google มีว่างแล้วมาค้นหากันคนไทยอีกคนเข้ามากล่าวเสริมว่าความหมายความเร็วสูงยังไม่รู้แล้วเวียดนามมีอะไรหรือรถไฟความเร็วต่ำหรือแล้วก็มีชาวไทยอีกคนเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงว่าคุณคิดผิดแล้วรถไฟความเร็วสูงมีเฉพาะอินโดนีเซียมาเลเซียความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงลาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟความเร็วสูงในไทยมีสองสายแล้วกำลังก่อสร้างภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเส้นทางกรุงเทพโคราชความคืบหน้าใกล้แล้วเสร็จของลาวเขาไม่เรียกรถไฟความเร็วสูงของลาวเขาเรียกรถไฟกึ่งรถไฟความเร็วสูงทำไมถึงเรียกกึ่งความเร็วสูงเพราะมีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเลสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอินโดเรียกรถไฟความเร็วสูงชาวเวียดนามคนเดิมเข้ามาถามกลับว่าไทยมีรถไฟเหมือนลาวไหมคนไทยตอบกลับว่าความเร็วเท่าลาวก็รถไฟชานเมืองสายสีแดงแล้วเวียดนามมีไหมคนไทยคนต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่าประเทศรอบๆอกแตกตายละดิ้นเวอร์คนไทยอีกคนกล่าวเสริมว่ารวมทุกประเทศนั่นแหละไม่ใช่แต่เขมรพวกจ้องแต่จะชนะไทยแต่ไม่เคยมีวันนั้นเลยคนไทยคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ดีที่สุดช่วยเหลือไทยให้งานคนไทยทำเยอะญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในไทยห้าสิบกว่าปีไม่เอาเปรียบคนไทยรักญี่ปุ่นต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนอินโดนะครับกล่าวว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีรถไฟความเร็วสูงต่อไปจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับเป็นของคนไทยนะครับบอกว่ารถไฟความเร็วสูงอย่างแท้จริงนี่เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่มีการแสดงความคิดเห็นของชาวอาเซียนและต่างชาตินะครับหากโครงการนี้ได้รับการพิจารณาอนุมัติโครงการก่อสร้างก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงลำดับที่สามนะครับต่อจากโครงการรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพหนองคายที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพนครราชสีมา ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ระยะที่สองช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร และโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมือง อู่ตะเภา และสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ทั้งสองโครงการใช้เทคโนโลยีจากประเทศจีน ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะแตกต่างจากรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นที่กำลังรออนุมัติโครงการก่อสร้าง ซึ่งใช้เทคโนโลยีระบบชินคันเซ็น สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากโครงการนี้มีการดำเนินการก่อสร้าง จะใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้างมาจากแหล่งเงินทุนภายในประเทศทั้งหมด โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินทุนจากต่างประเทศ นี่ก็เป็นข้อดีของรถไฟความเร็วสูงไทยญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินโดนีเซียคือประเทศแรกที่นำระบบรถไฟความเร็วสูงมาใช้รับส่งผู้โดยสาร เส้นทางจาการ์ตาถึงบันดุง ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร เป็นรถไฟความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยีจากประเทศจีน ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดให้บริการไปตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนโครงการจากจีน เช่นเดียวกับโครงการรถไฟลาวจีนของสปป.ลาว ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เค ที เอ็ม ของมาเลเซียที่เป็นระบบรถไฟฟ้าวิ่งรับส่งผู้โดยสารชานเมืองและระหว่างเมือง ทำความเร็วได้ไม่เกินกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เค ที เอ็ม ของมาเลเซียและรถไฟลาวจีนไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นรถไฟความเร็วสูง สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยญี่ปุ่น ระยะที่หนึ่งช่วงเส้นทางกรุงเทพถึงพิษณุโลก หากมีการอนุมัติให้เริ่มดำเนินการก่อสร้างได้แล้ว ไทยก็น่าจะเป็นประเทศแรกในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยีระบบรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนและญี่ปุ่น ซึ่งไม่เหมือนกับชาติอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนที่เลือกใช้บริการระบบรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนเท่านั้น ความแตกต่างของระบบรถไฟความเร็วสูงในไทยกับชาติอื่นๆในแถบภูมิภาคอาเซียนจะเป็นไปตามที่คาดการไว้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดมีความคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของสารพัดสารพันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ